สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนเพื่อนๆมากิน อาหารมีปลาส้ม ปลาทูแล้วก็ผักสดนะคะ มีไก่ทอด แกะเป็นชิ้นๆแล้วเราก็เอาเข้าไปย่างในหม้ออบไร้น้ำมันอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้เมนูง่ายๆค่ะเพื่อนๆ นี่เมนูเด็ดนี่คืออะไร แจ่วปลาร้า ปลาร้าเป็นตัวนะ มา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 กินด้วยกัน ผักสดๆ มีถั่วพูนะคะ มีผักกาดขาว มีหลัก มาค่ะมากินด้วยกัน ข้าวเหนียวเหมือนเดิม มาค่ะ มาจ้ำปลาแดกนำกัน นี่ พี่น้อง นี่ ไก่ แซ่บ ผักเยอะๆ อร่อย ปลาส้ม ปลาทูตัวเล็กๆ ปลาทูคอหักตัวเล็กๆ แกะเอาแต่เนื้อ เพื่อนๆ มาเด้อ มาเด้อจ้าเด้อ ม่วนกิน แซ่บ แซ่บคือเก่า มีผักหลายๆ แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง ไก่ย่าง อร่อยมาก จุดเด่นอยู่ที่นี่นะคะ แจ่วปลาร้า จริงๆ อาหารบ้านๆแบบนี้อร่อยที่สุดนะคะ เน้นผัก เน้นผักดีที่สุด ต้นหอม อร่อยมาก ปลาทูตัวเล็กๆนี่อร่อยมากเพื่อนๆ ตัวใหญ่ๆเนื้อจะแข็ง อร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ขอตัวไปกินต่อแล้วค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ